คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง chatmong ครับ วันนี้มาแปลกครับผมคือผมอัดคลิปในไลฟ์สดไงเท่ปะล่ะทุกคนก็จะแบบพิมพ์อยู่พี่ลงคลิปพรุ่งนี้ใช่ไหมใช่ครับผมนี่แหละครับผม real time อย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ผมจะบอกอะไรทุกคนคือมันมีอันนี้มาใหม่เว้ยนี่ครับผมทุกคนลองมาดูนี่ออกให้หมดเลยผมจะออกให้หมดเลยเห็นอะไรปะอ้าวหายไปหมดแล้ว ช่างมันเอาเป็นว่าวันนี้นะครับมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมอ่านชื่อมันไม่ออกมาอ่านว่าหมูยี่เหรอมันเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลีถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยหมูยี่หมูยี่อะไรสักอย่างเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เว้ยเนี่ยเห็นปะปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเห็นปะเห็นปะแล้วก็จะมี skin ของมันด้วยนะครับผมยังไม่มีครับผมก่อนที่จะไปดูกันนะเว้ยผมจะขึ้นอันนี้ให้ดูทุกคนดูเว้ยรู้ไหมว่าไอ้หมูยี่เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ของ top เซิร์ฟของจีนอยู่อันดับ tier 0 Mo Ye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  ครับโอเค Mo Ye ใช่เหรอ Mo Ye ครับ Mo Ye อยู่อันดับที่ 3 ของ top เซิร์ฟจีนนะครับแล้วก็มีคนถามผมเยอะมากว่าอันดับรถว่าอะไรอยู่อันดับต้นๆหรือแบบอันดับสัตว์เลี้ยงนะครับใครอยากดูก็ไปดูที่เพจ chatmong ที่จริงมันมีเพจจีนแหละแต่ผมจำชื่อเพจไม่ได้แต่ผมก็จะแชร์พวกอันดับรถหรืออันดับสัตว์เลี้ยงในเพจผมก็คือวันนี้ผมจะมาจัดสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือตัวนี้แหละก็จะมี skin ได้เห็นปะมี2อันเนี่ยแล้วก็ผมมาจัดทั้งหมด4อย่างเลยวันนี้สัตว์เลี้ยงตัวนี้1สัตว์เลี้ยงตัวนี้2ทำไมพี่ต้องซื้อตัวนี้เพราะว่า skin อันเนี้ยมันคู่กัน Mo Ye กับแก่นจริงแก่นจริงอะไรสักอย่างมันคู่กันนะผมเลยต้องจัด2อันมาผมจะจัดนี้ก่อนแล้วกันมาดูกันว่าจะใช้เท่าไหร่ตอนนี้ผมมีอยู่ 20,500 เพชรนะครับ นี่อันนี้ชัวร์ไม่4กับ5อันนี้ชัวร์เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์อันนี้อันที่5ก็บอกแล้วไม่4กับ5มาแล้วทันไหมทันครับน้องเฟียสนี่เป็นไงสัตว์เลี้ยงใหม่พอเราได้สัตว์เลี้ยงปุ๊บแล้วเราทำอะไรต่อครับเราทำอะไรต่อไม่ใช่อัพครับผมซื้อ skin มันครับ คือแบบพี่มาเหมา skin แบบในร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเลยเกินอย่าเพิ่งอัพโอเคหลังจากที่เราได้ตัวนี้ไปแล้วแล้วทีนี้มันมี skin มาคู่กันแต่เราไม่มีตัวนี้ผมก็เลยต้องเอาด้วยเนี่ยมันอยู่เนี่ยผมเลยต้องจัดมันซะหน่อยเพราะว่า5 R5 อันเหมือนกันเว้ยเอาผมซื้ออันเดียวเนี่ยเอาไหมเอาไหมครั้งที่5ครั้งนี้ได้ชัวร์ครั้งนี้ได้ชัวร์ ครั้งนี้ได้ชัวร์ ก็บอกแล้ว5ครั้งนะครับอย่างละ5ได้ชัวร์แน่ๆโอเคผมได้แล้วนี่เห็นปะมันก็จะมีแบบเซตคู่กันอะแล้วทีนี้ผมก็ต้องซื้อ skin มันนะครับ รวยปะ พี่มอสแม่งโคตรรวยเลยวะโอเคผมได้แล้วผมได้สัตว์เลี้ยงแล้ว2ตัวเลยครับผมวันนี้จะมารีวิว2ตัวเลยวะรีวิวตัวเดียวก็พอแต่จะซื้อ2ตัวทำไมมีแล้วบอกโอเคผมแม่งสุดว่ะสุดเกินว่ะแล้วผมก็จะมาดูนะครับนี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมมีทั้งหมดนะผมจะเอาไอ้ Mo Ye ก่อน
A few moments later.
29แล้ว30ไหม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 นี่มันก็จะคู่กันกับไอ้ตัวเมื่อกี้นะ skill 2อัตราเฉลี่ยบวก 9% ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็น meta อันดับ 3 ของเซิร์ฟนะครับสาย battle นะครับเมื่อโจมตีด้วยทอร์นาโดมีโอกาส 85% ที่ความเร็วสูงสุด mini boost จะบวก 9% เป็นเวลา 8 วิแล้วก็ ตกใจเสียงด้วยสวัสดีครับน้องขอบคุณ20
ดีครับ
wallet อภิสิทธิ์ครับสวัสดีครับแล้วก็ skill ทาง racing นะครับทุกครั้งที่เข้าสู่การ drift นะครับมีโอกาส 34% ที่ความเร็ว mini boost บวก5กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ mini boost power บวก 13% เป็นเวลา8วิแรงจัด top tier ติด top 3อ่ะแรงปะล่ะแล้วผมก็จะใช้ skin ตัวใหม่ที่ผมมีสวมใส่แล้วก็จะบวกความเร็วสูงสุด mini boost อีก 0.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เห็นปะ skin คู่กันอ่ะเป็นไงเป็นไงส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมานะไอตัวเนี้ยไหนล่ะดีนี่ไอตัวเนี้ยเห็นปะผมแบบไม่ได้ใช้อะครับแต่ผมก็แบบซื้อไว้เฉยๆอะซื้อ skin ไว้ด้วยพี่มอสหล่อเท่เกินใช่หรอผมหล่อเท่ขนาดนั้นเลยเหรอครับเวลตันแหละแต่ก็คือเวลตันที่ผมไม่ได้ใช้นะผมจะใช้ตัวใหม่อะครับผมอะไรประมาณเนี้ยอ่าฮะมาดูกันความเร็วปกติความเร็วอะไรทุกอย่างดูดิมันจะเพิ่มมากเท่าไหร่รถคันนี้มันออกตัวมันแรงไงโอ้ยดูดิ drift ครั้งแรกก็ skill ติดแล้วอะCW W 313.7 นะนี่คือความเร็วของรถนะนี่ skill สัตว์เลี้ยงติดแล้วมาดูกัน CW W CW W จาก 313.7 ขึ้นมาเป็น 317.7 เพิ่มมา 4 โคตรเร็วดูดิ 317.7 เชี่ยเพิ่มมา 4 เลยเหรอเดี๋ยวผม drift เก็บเป็นแทงก่อนไม่ใช่ drift เก็บเป็นแทงดิ drift ให้ skill มันขึ้นเว้ยเนี่ยดีเห็นปะ skill ติดโคตรง่าย CW W ครับผม 317.7 เพิ่มมาจาก 313.7 เพิ่มมา 4 ครับผมจากความเร็วปกติของรถคันนี้นะ skill ติดบ่อยใช่สมแล้วที่มันติด top 10 top 3อ่ะอยู่อันดับ 3 ครับผมเชี่ยด่านนี้ผมเล่นไม่เป็นทุกคนพี่มองใช้โทรศัพท์อะไรหรอใช้ iPhone 8 Plus ครับกับ iPad Air 3 ครับใช้2เครื่องมาดูกันครับผมรถแมคคาเรนกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเราจะสามารถเอาชนะด่านที่ผมแบบเล่นไม่เป็นได้หรือเปล่าผมเล่นด่านนี้ไม่เป็นเอาไปพูดเลยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยขอบคุณ donate ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ10 wallet ครับปันอะไรสักอย่างปันนัดปันอะไร CWW ไปโอ้โหในโตเพียวครับผมโอ้โหไม่เด้งดึงง่าน้องขอบคุณ10 wallet มากครับ CWW ไปด่านนี้บอกไว้ก่อนว่าผมเล่นเป็นอุ้ย skill ติดแล้ว skill ติดแล้วมาดูกันโค้งนี้อุ้ยผมโอ้ดีไม่ติดว่ะได้อยู่แต่ก็ได้อยู่นี่สัตว์เลี้ยงดูดิดีเป็น skill ติดเป็นไงแซงนะแซงนะแซงนะ skill สัตว์เลี้ยงพี่โกงนะน้อง skill สัตว์เลี้ยงพี่โกงนะดูดิ skill ติดแล้ว 34% จริงปะเนี่ยติดบ่อยเกิน 34% ป่ะวะดูดิโอ้โหเล่นโคตร easy ด่านนี้โอ้ผมลืมใช้ ECU เลยว่ะมันต้องใช้ตรงไหนวะผมแบบยังแบบไม่ค่อยเก่งในด่านบางด่านอ่ะประมาณนั้นอ่ะ โอ้โห easy เกิน โอเวอร์ดีไป <laughs> พี่ donate ยังไงเข้าแอป True Wallet แล้วโดมาได้เลยครับโอ้โหดูดิทุกคน ที่จริงมันต้อง test ด่านที่แบบยังไงอะ ด่านแบบดากอนกงดากอนเกตซิตี้11อะไรเงี้ยด่านทางตรงล้วนๆน่ะประมาณนั้นเว้ย มาถึงสุด ไป ECU ไปเลย โอเวอร์ดีโค้งหน้า สวยชนไปดี1ที2ที3ทียังไง โอ้โห แทบจะไม่เห็นใครใน map เลย skill สัตว์เลี้ยงติดบ่อยมากเว้ยถึงมันจะบอกแค่34 30กว่าเปอร์เซ็นต์แต่มันติดบ่อยเกิน มันติดแบบประมาณ 50-60% เลยอะ หรือเขาปรับดูดิเห็นปะดีเป็นติด skill ติด สุดจัด สุดปะครับตัวใหม่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่สุดปะโอ้โหด่านรักผมเลยว่ะด่านนี้อุ้ยมีสาวด้วยแคทแคทกับน้ำข้าวกับดูนี่แคทแคทนะทุกคนเจอสาวอุ้ยมีมอไซค์ด้วยว่ะอุ้ยมีแต่สาวด่านเนี้ย สัตว์เลี้ยงตัวใหม่จะทำให้ผมชนะสาวๆพวกนี้ไปได้หรือเปล่าโปรดติดตามคลิปหน้าครับผม FC ไม่คน FC ผมด้วยว่ะทุกคนเป็นสาวคนนั้นแหละ FC ผมอ่ะผมชอบการทำคลิปพี่มากครับตลกดีโอ้ยขอบคุณมากครับผม โอ้ดิดีครั้งแรกก็แบบ skill ติดแล้วอ่ะ โอ้ดีตรงนี้ไหมโอ้โห skill ติดรถก็ยิ่งแรงขึ้นครับผมทีนี้ ในตัวเพียวไปครับผมสวย ผมจะเอา Dominator เลยป่ะตอนเนี้ยเหมือนจะไม่ได้ว่ะเหมือนที่2เล่นเป็นว่ะ ดู โอ้ยผมเลี้ยงวุ้นไม่ติดได้ไงอ่ะ เลี้ยงวุ้นไม่ติดได้ยังไง ในตัวเพียวไปเลยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเขาเรียก ECU ไปเลยECU อ่ะ ECU ก็จากบอก ECU ไอ้น้อง ชนอีกแล้วไปสวยอยู่ดูดิ passive ติดบ่อยมากทุกคน อวยชิบหายเลยไม่ได้อวยนะเว้ย จะบอกว่าผมอวยก็ได้นะแต่มันติดบ่อยจริงๆอ่ะ ECU ไปเลยละกัน สวย ดูเลี้ยงบุให้ติด เป็นไง เป็นไงเป็นไงผมมาของจริงมีการบัมบูทบัมชนอะไรอย่างงี้ด่านนี้ด่านลูกรักผมครับ ด่านลูกรักผมคุณจะมาแบบอะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่ในโตลางอากาศด้วย CWW ไป เป็นไง เป็นไง สุดปะ สุดปะ สุดปะชาร์จเรคคอร์ดไปแค่ 3 วิครับมาดูซิมาด่านเทพเจ้าแห่งการเลี้ยงบูธเนี่ยโดยผมใช้แมคคาเรนเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าเอ้าใครแฟชั่นสูงกว่าผมอะ137เลยเหรอเจอกันได้ใช้เจอกันแน่ มา รถอุลตร้าแมนนะครับผม ใครที่แบบดูคลิปอุลตร้าแมนผมแล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่ซื้อรถอุลตร้าแมนไม่ซื้อ skin รถอุลตร้าแมนคือตอนนั้นผมยังไม่เห็น skin รถมันเว้ยแต่คือตอนนี้ผมเห็นแล้วแล้วผมก็ไปซื้อมาแล้วเห็นปะ เป็นไงสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับผม นี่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 อุ้ยเลี้ยงบูกับติดนะเนี่ยนิดเดียว CWW ไปครับผมโอ้โหชิวปะ ชิวปะผมอะชิวปะผมใส่ชิวปะ เออก็มาดิเห็นปะ โอ้ดีไป CWW โอ้โหไม่ได้ขึ้นแท่นสวยแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้ขึ้นแท่นก็เลี้ยงบูติดนี่ skill สัตว์เลี้ยงติดอีกแล้วโคตรบ่อย สัตว์เลี้ยงตัวใหม่โคตรโกง ในตัวเพียวไปครับผม สวยแล้ว โอเคได้อยู่ มาเลี้ยงบูกันใหม่อีกรอบนึงละฮะ อุ้ย ได้ โอ้โหชนไปหนึ่งแง่งไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเฮ้ยเกือบน็อกรอบแล้วนะผมน็อกรอบใครวะ อันนี้คือในแรงนะครับผมอันนี้เล่นในแรงนะ ผมอยู่ไดมอนด์มันรีแรงเฮ้ยดูดิคนนี้ผมน็อกรอบเขา ไปก่อนละกัน skin แบบสัตว์เลี้ยงใหม่จนแบบน็อกรอบอ่ะมันแรงเกิน มาดิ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 เป็นไงเป็นไงสะบัดตูดไปดิเฮ้ยดิฟไหลดิฟไหล ได้อยู่ได้อยู่ดิฟไหลได้อยู่ ก็มาดิฮะ ก็มาดิฮะ เหมือนแบบมาซ้อมคนเดียวหรือเปล่าอ่ะตอนเนี้ย มาดูกันเว้ยมอไซค์เรามอไซค์เต้เอ็กเซนไฟเยอร์เนี่ยมอไซค์แตงโมเนี่ยจะชนะหรือเปล่ากับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาดูซิ ว่าประสิทธิภาพของ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มันจะทำให้ผมชนะหรือเปล่า โอ้โหออกตัวกันที่หนึ่งแล้วอ่ะไม่ต้องไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่หรอก มาดูกันอุ้ยดูดิดีก็แบบ skill ติดรัวๆ โอ้ยเลี้ยงมูไม่ติดว่ะแต่ก็ยังได้อยู่ อุ้ยอีกนิดเดียวอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ECU ไปเลยครับผม ECU ไปสวย Advanced CW W สวย เอาว่าโหจะจัดมอสไอ chatmong ไอ chatmong เองไม่ของจริงว่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงผมมาของจริงปะ โอ้โหฉลุย ดูตรงนี้ยกล้อดู เป็นไงยกล้อโชว์ยกล้อโชว์ ยกล้อโชว์ FC น้องๆหนูๆ everybody fucking job ทุกคน ตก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 อุ้ยดีอยู่เป็นมอไซค์มอไซค์ไม่ตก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 จนไปหนึ่งที โอ้โห โอ้โหฉลุยปะสไลด์ดีไปตรงนี้เป็นไงโอ้โห ชิวๆว่ะตอนนี้ easy เกินดูดิ skill สัตว์เลี้ยงติดโคตรบ่อยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถยนต์จักรยานอีป๊อปอะไรก็สามารถเอามาทำได้นะผม เป็นไงผมมาของจริงปะ heavy brake ไปเลย ยกล้อเข้าเส้นชัยเอาไม่ได้ยกสักอัน มอเตอร์ไซค์แบบก็ยังชนะครับ มันไม่อยู่ที่รถไม่ได้อยู่ที่สัตว์เลี้ยง อยู่ที่ฝีมือผมเอง สัตว์เลี้ยงมีส่วนด้วย เพราะว่า skill ติดบ่อยมากครับผม ก็หลังจากที่ผมเล่นมา 3-4 ตานะครับ บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้
ยิ้มอ่อนมองบน
ก็บอกไม่ต้อง donate ให้ไง บอกหลายรอบแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นแฟนผมเองนะครับ <laughs> วันนี้ตาผมลอยมากเลย <laughs> วันนี้ตาผมลอยมากเลยทุกคนดูป่ะเชื่อทุกคนว่าตาผมลอยก็หลังจากที่ผมเล่นมา 3-4 ตานะครับ ถึง passive มันจะบอกว่าทุกครั้งที่เรา drift เนี่ยมีโอกาส 34% มันบอกแค่ 34 แต่แบบเวลาผม drift ผมรู้สึกว่ามันแทบจะทุกโค้งอะ passive ติดตลอดเลยเว้ยแล้วมันดีมาก ถ้าใครอยากได้ก็ไปจับจองในร้านค้านะครับ ผมซื้อไป 5 รอบอะไอ้ไข่อะเนี่ยแบบซื้อไปเองอะผมซื้อแบบเนี้ยเนี่ยเปิดไข่ใช่ปะผมซื้อไป 30 ชิ้น 5 รอบครับผมได้เลยนะครับ ก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าใช้ไปประมาณกี่เพชรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดดิ่งกริ๊งไปคลิปใหม่กับใครพระข้าในต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!